ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ค่อยอยากเข้าห้องน้ำข้างนอกเลยทีเดียว
อืมเขากลัว
พวกห้องน้ำสาธารณะกลัว
เออห้องน้ำปั๊มนี่อันนี้หลายคนก็กลัวเหมือนกันนะ
ใช่ครับนี่เอาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะปั๊มที่ตัวเมืองแปดริ้วฉะเชิงเทราฮะมีไอ้หนุ่มหื่นคนหนึ่งเนี่ยปีนกำแพงแอบดูสาวที่กำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำฮะเนี่ยครับคือตอนนั้นเนี่ยผู้เสียหายเขา
ค่ะ
รู้ตัวทันเห็นว่ามีคนแอบดูตะโกนลั่นเลยทีเดียวครับให้แฟนหนุ่มที่อยู่ห้องน้ำผู้ชายเนี่ย
อ่า
รีบวิ่งมาช่วยหลังจากนั้นมันก็เผ่นหนีไปเลยครับเนี่ยฮะภาพจะเห็นได้ว่ามันก็ขี่รถแล้วมาจอดที่หน้าห้องน้ำ
อ่า
หลังจากนั้นมันเห็นอ่า
นี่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 
แฟนกันนะชายหญิงคู่นี้
ค่ะ อ่าพูด
แยกกันไปเข้าห้องน้ำผู้ชายไปเข้าห้องน้ำชายผู้หญิงเข้าห้องน้ำหญิงอ้าวแต่มันเนี่ย
เข้าไปเลย
เออมันเข้าห้องน้ำหญิง
แล้วก็เห็นว่าเขามากับแฟนนะ
ดูสิครับตอนหลังเนี่ยเขารู้ตัวว่าถูกแอบดูใช่ไหมเขาตะโกนเรียกแฟนหนุ่มที่อยู่ห้องน้ำข้างๆเนี่ย
เออ
ก็เลยออกมาวิ่งไล่ครับหลังจากนั้นมันก็เลยขี่รถหนีไปเลย
ดูสิเนี่ยคนก็พลุกพล่านแบบนี้นะคะแล้วผู้หญิงเขามากับแฟนนะ
เออ ใช่
แล้วเขาเพิ่งแยกกันเมื่อกี้อ่ะมันก็ยังเดินตามเขาเข้าไปติดๆเลยอ่ะ
แล้วช่างกล้าเหลือเกินอ่ะคือมันน่าจะเป็นปั๊มใหญ่ด้วยนะแล้วดูรถก็เยอะพอสมควรไม่ใช่เปลี่ยวๆอ่ะ
ใช่แต่ห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงก็อยู่ใกล้กันเกินไปเนาะ
อ่า
ที่นี่นะที่ปั๊มนี้นะเพราะบางที่เขาจะมีการแบบแยกกันคนละฝั่งเลยอ่ะ
อ่าใช่แล้วก็มีกำแพงกั้นอย่างดีฮะแต่อันนี้มันเหมือนว่า
ค่ะ ใกล้กันอ่ะ
ทางเข้าของห้องน้ำชายเนี่ยกับห้องน้ำหญิงเนี่ยคือทางเดียวกันไงเนี่ยคือคือผู้หญิงเข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหมแล้วผู้ชายเดิน
เนี่ยเนี่ย อืม เลยไปอีกนิดนึง
ผ่านไปแต่ประตูห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปง่ายๆไงนะครับไอ้หนุ่มหื่นคนนี้เนี่ยมันก็เข้าไปนี่สุดท้ายครับเขาก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทราครับนี่เธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเข้าห้องน้ำไปจะเข้าไปทำธุระส่วนตัวก็เหมือนว่าเฮ้ย รู้สึกผิดสังเกตอ่ะเหมือนมีคนกำลังปีนกอกๆแกกๆอยู่ที่กำแพงข้างห้อง ก็เลยพอเหลือบไปเอ้า มีคน ปีนแอบมาถ้ำมองครับสุดท้ายก็เลยตะโกนเรียกแฟนหนุ่มที่อยู่ห้องน้ำชายข้างๆเนี่ยแหละครับแล้วก็มาวิ่งไล่กันมันก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ สีดำเนี่ยหลบหนีไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับหลังตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดฮะตามจับตัวคนร้ายได้แล้วไม่ยากเพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันจับภาพได้ชัดเจนแล้วก็ทะเบียนมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นี้ก็เห็นไอ้หนุ่มหื่นคนนี้มันชื่อนายสุวัฒน์หรือว่าไอ้แจ็คฮะ
อ่า
ก็อยู่ในตำบลวังตะเคียนจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เองครับตำรวจตามไปจับตัวได้สอบสวนนะครับไอ้แจ็คสารภาพบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจมาแอบดูคุณตำรวจแค่จะมาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มแล้วตอนนั้นน่ะเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนนี้
อืม
มันก็มีอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมาฮะ
โอ้ย
มีอารมณ์ทางเพศขึ้นมาหรือเปล่าประมาณแบบนั้นก็เลยเดินเข้าห้องน้ำตามเข้าไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็กะว่าจะไปแอบดูเฉยๆแต่เขาเนี่ยเหมือนรู้ตัวก่อนผมก็เลยต้องวิ่งออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลยอะอ่ะไปฟังเสียงมันนิดนึงครับ
อ่า
ตอนแรกจะเข้าไปทำธุระครับ แต่ทีนี้เผอิญว่าเห็นผู้หญิงก็เลยเดินตามเข้าไปครับ
อืมตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับทำไมถึงเข้าห้องน้ำผู้หญิง
อืมอยากรู้อยากเห็นนะครับ
ผมอยากรู้อยากเห็น
ครับ
พอเกิดเรื่องแล้วตอนเนี้ยอยากจะขอโทษผู้เสียหายไหม
อยากขอโทษครับ
อยากเราอยากพูดว่าอะไรครับ
เอ่อผมไม่ได้ตั้งใจครับมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบครับ
เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอแบบคือไม่ได้ตั้งใจมาแอบดูไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบเหมือนสอดรู้สอดเห็นหรือว่าจะไปถ้ำมองเขาแล้วเห็นแบบว่าเฮ้ยมันเตะตาแบบผู้หญิงคนนี้เฮ้ยสเปคอะไรแบบนี้เหรอพี่ก้อย
อืม เออ ไม่รู้อ่ะ แต่หลายคนถามแบบผู้หญิงเข้าไปแบบ ปลดทุกข์อ่ะ เออ ไม่ว่าจะหนักหรือเบา มันน่าดูตรงไหนผู้หญิงนั่งอื้ออ่ะ
เนาะ
มันน่าดูตรงไหนอยากรู้
แต่อันเนี้ยน่าจะไปแค่ฉี่เฉยๆเพราะเขาเหมือนแบบอ่ะแยกกับแฟนหนุ่มนะแฟนหนุ่มก็แยกไปเข้าห้องน้ำชายนะผู้หญิงก็เข้าห้องน้ำหญิงเนี่ยอ่ะเหมือนแบบเนี่ยเนี่ยอ่ะเธอเดี๋ยวมาเจอกันนะปั๊มนะอะไรแบบนี้
เออ ค่ะ อืมแต่มันก็ไม่น่าดูหรอกนะ
เออ
ถลกขึ้นมาแล้วก็อย่างงั้นนะมันน่าดูเหรอ
มันน่าจะออกแนวโรคจิตอะไม่งั้นมันคงไม่แอบดูหรอกถูกไหม่
เออ ใช
อ่ะสุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหากระทำอนาจารกระทำด้วยประการใดๆเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามหรือว่ากระทำให้ได้รับความอับอายนะครับก็คุมตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดฉะเชิงเทราต่อไปเนี่ยแหละครับ
เออ โดนไปเรียบร้อย